สวัสดีครับผมอยู่กับครูเสือนะผมตอนนี้ครูเสือนะฮะอยู่ที่โรงเรียนครูเชียร์มิวสิกนะผมวันนี้ครูเสือได้เข้ามาทำการ set up ทำสปา service กีตาร์เอาไว้รองรับนักเรียนของเรานะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีกีตาร์เนี่ยสามารถลงเรียนคอร์สที่โรงเรียนครูเชียร์และก็สามารถหยิบยืมกีตาร์ของโรงเรียนได้เลยนะครับผมแล้วก็กีตาร์ของโรงเรียนนะฮะมีทั้งกีตาร์อะคูสติกทั้งกีตาร์คลาสสิกไซส์ปกติแล้วก็ไซส์เล็กนะครับผมมีรองรับทุกเพศทุกวัยสำหรับน้องๆที่ตัวเล็ก มือไม่ใหญ่นะครับผมมือเล็กเนี่ยก็จะมีกีตาร์ไซส์เล็กรองรับให้นักเรียนนะผมเล่นได้ถนัดที่สุดนะผมซึ่งกีตาร์เหล่านี้ครูเสือได้ทำการ set up ปรับแต่ง touching ให้เล่นง่ายที่สุด แล้วก็เปลี่ยนสายนะครับผมสายใหม่อยู่ตลอดนะครับผมนี่ก็เป็นคุณภาพนะครับ จากทางโรงเรียนที่โรงเรียนจะใส่ใจเด็กนักเรียนของเรานะครับผมเมื่อเรามีอุปกรณ์ดนตรีที่ดีที่ได้มาตรฐานนะครับผมการฝึกซ้อมนะครับผมการเล่นก็จะดีตามไปด้วยนะผมเราก็จะมีความสุขในการเล่นดนตรีนะผมฝากโรงเรียนครูเชียร์นะผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถพาน้องๆเข้ามาทดลองเรียนได้ฟรีหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับผมได้ทุกเครื่องดนตรีสนใจเรียนเครื่องอะไรแจ้งมาได้ผ่านทาง ไลน์ แอดหรือ Facebook ได้เลยนะครับผมจะมีแอดมินรอตอบนะครับและพบกันที่โรงเรียนครูเชียร์ครับผม